China Report นะฮะล่าสุดครับเมื่อวานมีตัวเลข GDP ประกาศออกมาครับเป็นตัวเลขที่เซอร์ไพรส์ตลาดแล้วก็น่าตกใจพอสมควรนะครับเพราะว่า GDP จีน quarter 2อยู่แค่ 4.7% นะประกาศเอาไว้นะว่ายังไงก็เลย 5 ประกาศยังไงตั้งเป้าหมายว่ายังไงก็เลย 5 ปรากฏว่ามันมาครึ่งปีแล้วอะ quarter 2เนี่ยครึ่งปีมันได้แค่ 4.7 เริ่มแล้วนะตอนนี้ท่ามกลางความสงสัยเคลือบแคลงของตลาดนะฮะว่าจีนจะทำได้จริงหรือเลย 5 นะครับคาดการณ์เนี่ยหลายๆสำนักก็คาดสัก 1 5.1 5.2 5.3 อะไรเงี้ยนะปรากฏว่าซัดไป 4.7 เลยนะฮะตกลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ 0.3 นี่ถือว่าเยอะการจะไปถัวกลับเนี่ยมันต้องทำ5คิดดูเด็กคุณจะถัวจาก 4.7 เนี่ยคุณจะกลับไปที่ 5 เนี่ยคุณต้องมี 5 กว่าๆนะไม่ใช่ 5 อย่างเดียว 5 อย่างเดียวยังดึงไม่ขึ้นนะ 5 กว่าๆนะครับ Q ที่จะถึงนี้แล้วมันจะเอาอะไรมากระตุ้นล่ะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมปั่นป่วนนะสำหรับรัฐบาลจีนนะที่จะต้องเร่งแก้ไขตัวเศรษฐกิจนะฮะประกาศเอาไว้เนี่ยถ้ามันไม่ได้ยังไงไม่ได้อย่างนั้นเนี่ยความเชื่อมั่นนักลงทุนเนี่ยจะหนักมากงั้นการที่จะกลับไปได้เนี่ยตอนนี้ต้องดำเนินเกมเรื่องความเชื่อมั่นนักลงทุนให้ดีนะฮะโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของประกาศนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับผมเชื่อว่าในไม่ช้าเนี่ยน่าจะมีการขยับรัฐบาลจีนออกมาแล้วว่าจะกระตุ้นอย่างไรเพื่อให้มันกลับมาอยู่ที่ 5% ขึ้นไปแล้วแต่ว่าไม่รู้แหละนักลงทุนจะเชื่อหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องอีกเรื่องหนึ่งอย่างที่เราทราบกันแหละตอนนี้มันมีดีลหลายๆเรื่องที่จะทำให้เศรษฐกิจจีนไม่ดีอยู่นะเมื่อวานเราประกาศตัวเลขเรื่องของการนำเข้าไอ้ commodities การบริโภคในประเทศอ่อนลงอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ส่งออกดีนะบ่งบอกถึง demand ของนอกประเทศเนี่ยถือว่าดีแต่ว่าในประเทศเองเนี่ยกลับอ่อนนอกเหนือจากยังมีเรื่องของ property ตอนนี้เนี่ยวิกฤตของอสังหาริมทรัพย์ในจีนเนี่ยมันเริ่มลามปามไปไกลนะครับในพาดหัวข่าวของบูมเบิร์กอันนี้เนี่ยลามไปถึงเรื่องของเนี่ย ESG Finance ด้วยล่าสุดเนี่ยมันเริ่มมีการพูดถึงว่าเฮ้ยว่านเคอเองบ้างละคันที่การ์เด้นบ้างละหรือว่าพวก Evergrande อย่างเงี้ยนะก็ดูแล้วไม่สามารถที่จะดำเนินนโยบาย ESG ได้หรือเปล่าคือตัวเองอ่ะยังไม่พร้อมจะจ่ายหนี้เลยนะจะมาดำเนินนโยบาย ESG อะไรแล้วน่าจะกระทบถึงเรื่องของบอนด์ที่จะมาถึงนี้ด้วยหรือเปล่า The issuance of Asia fell นะ 86% of the first half นะนี่คือสิ่งที่น่าสนใจพอมันเป็นภาพเช่นนี้แล้วนี่นะหลายคนก็เริ่มวิตกนะนักลงทุนต่างชาติตอนนี้ทุกอย่างก็โฮนะไม่ลงอ่ะเราดูแล้ว GDP จีนอาจจะไม่ได้โตอย่างที่ประกาศเอาไว้จริงๆเขาประกาศไว้ก็ไม่ได้สูงนะ 5% เขาขอแค่ 5% เองแต่ว่าดูเหมือนจะเหนื่อยเหมือนกันนอกเหนือจากนี้เนี่ยพาไปดูเลยนี่คือนโยบายล่าสุดของจีนเกี่ยวกับเรื่องของตัวสิ่งแวดล้อมนะมีการบอกว่าจะเข้ามา funding นะครับเพื่อที่จะพัฒนาโปรเจกต์นะการลดการปล่อยคาร์บอนของโรงไฟฟ้าคือปัจจุบันเนี่ยจีนยังมีการใช้เหมืองถ่านหินอยู่นะ coal power plant แต่ว่าคำว่าลดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจีนจะหยุดผลิตใช้ไอ้ตัวถ่านหินนะแค่จะทำให้มันสะอาดขึ้นปล่อยให้มันดีขึ้นอะไรมากกว่านั้นนะฮะแล้วก็ตั้งเป้าไว้ที่จะลดไปประมาณ 20% emission จากการผลิตกระแสไฟฟ้าก็ไม่แน่ใจนะว่าจะทำยังไงเพราะสำหรับโปรเจกต์ที่จะทำอะไรพวกนี้เนี่ยจีนเขาก็มีเงิน funding ให้เพราะว่ามันมีเป้าเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยต้องทำให้ได้ภายในเท่านั้นเท่านี้นะครับ ESG เองก็ต้องทำตอนนี้ปัญหารุมเร้านะฝั่งหนึ่งก็ต้องทำสิ่งแวดล้อมซึ่งก็ใช้เงินเยอะฝั่งหนึ่งก็ต้องแก้เศรษฐกิจด้วยก็ค่อนข้างจะเหนื่อยข้ามมาดูที่มาเลเซียนะครับที่ลิงก์กับจีนนั่นเองนะครับ Forest City นะหลายคนรู้กันดีในฐานะของ Ghost Town เมืองผีหลอกนั่นเองเพราะว่ามันไม่มีคนไปดูไปอยู่เลยนะฮะเมืองแห่งนี้เนี่ยถูกสร้างไว้รองรับคนจำนวน 700,000 คน 700,000 คนนะเข้ามาอยู่ในบริเวณนี้ได้แล้วเกาะนี้เป็นเกาะที่เขาเรียกว่า artificial island นะฮะก็คือเกาะที่มันไม่ใช่เกาะธรรมชาตินะเกาะที่อาจจะถมขึ้นมานะแล้วก็สร้างขึ้นมาแบบพิเศษนะเพื่อที่จะเอามาทำโปรเจกต์นี้โดยเฉพาะนะครับปรากฏว่าโปรเจกต์มันแป๊กนะแล้วก็ทำให้ไม่มีใครมาอยู่เดี๋ยวค่อยว่ากันมันจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะตอนนั้นก็เป็นความร่วมมือกันระหว่าง Country Garden นะปิ๊กกวยหยุนนั่นเองปิ๊กกวยหยุนนี่ก็มีปัญหาอยู่ไม่มีกระจิตกระใจจะมาโฟกัสโปรเจกต์นี้แล้วนะโปรเจกต์นี้สร้างก็สร้างไปแล้วก็ไม่มีกระจิตกระใจทุกวันนี้เนี่ยโรงแรมพอจะอยู่ได้โรงแรมในเมืองเนี่ยพอจะอยู่ได้แต่ว่าไอ้คอนโดเนี่ยมันไม่มีใครอยู่เลยมันค่อนข้างที่จะลำบากพอสมควรสถานการณ์ล่าสุดแล้วกันนะครับรัฐบาลมาเลเซียเนี่ยก็โผแทนนะเนื่องจากตัวบริษัท Country Garden เนี่ยเขาไม่พร้อมที่จะเข้ามาทำอะไรทั้งนั้นแหละเขาเฉพาะจ่ายหนี้เขาก็เหนื่อยอยู่แล้วนะครับก็พยายามที่จะหาคนมาทำอะไรต่อแล้วก็ลดภาษีให้อำนวยความสะดวกให้อะไรต่างๆนานานะแต่ดูแล้วก็ยังเหนื่อยเพราะว่า เมืองมันค่อนข้างใหญ่นะแล้วก็รองรับ 700,000 คนหนึ่งในคนที่ซื้อไปเยอะแยะมากเนี่ยในโครงการนี่คือคนที่ไม่ได้มาอยู่จริงซื้อเพราะเก็งกำไรกันซะเยอะนะไอ้คนอยู่ไม่ได้ซื้อหรอกไอ้คนซื้อไม่ได้อยู่ไอ้คนซื้อที่ไม่ได้อยู่เนี่ยมันก็เป็นซื้อเก็งกำไรไงมันก็เลยทำให้มันไม่ได้มีเศรษฐกิจอยู่ในเมืองไม่มีความต้องการจริงๆคือซื้อกะขายให้แพงขึ้นนะตอนนี้ทุกวันนี้มันก็เลยเป็นห้องร้างๆอยู่สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือมีการเปิดเผยแล้วกันเนี่ยผมอ่านรายงานนะของ Financial Times นะเขาบอกว่าเขาไปสัมภาษณ์คนคนหนึ่งนะที่เคยทำงานใน Country Garden นะหรือปิ๊กกวยหยุนนั่นเอง former Country Garden employee นะแต่เขาเปิดเผยชื่อนะว่าเขาเป็นใครนะครับเขาบอกว่าเขาทำงานกับปิ๊กกวยหยุนเนี่ยหรือ Country Garden ตั้งแต่สมัยปี 2016 ช่วงที่ขายโครงการแห่งนี้บอกเลยว่าทุลักทุเลมากขายค่อนข้างยากนะราคามันก็ไม่ง่ายณตอนนั้นเนี่ยมีการบังคับนะแหมบังคับไหมก็คงอย่างนั้นแหละบังคับนะว่าถ้าเกิดเป็นผู้จัดการระดับผู้จัดการขึ้นไปต้องซื้อด้วยนะคือคุณเป็นผู้จัดการขายเนี่ยโครงการเนี่ยคุณเองก็ต้องมีไว้ด้วยนะฮะไว้ให้กับตัวเองด้วยคือต้องซื้อก่อนถ้าไม่ซื้อเนี่ยมันจะมาเป็นผู้จัดการไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่มีตังค์ซื้อคุณก็เป็นเลเวล lower กว่าผู้จัดการนั่นเองนะตอนนั้นก็เงินดีนะทุกคนก็อยากเป็นผู้จัดก็มาซื้อเอาไว้ปรากฏว่าผู้จัดการ project managers เนี่ยเติม S นะเยอะนะมีหลายคนนะไม่ใช่ว่าคนเดียวนะเขาบอกว่ามีเป็น hundreds นะโหทำไม manager มันเยอะจังวะ นะอันนี้คือสิ่งที่ทางอดีตลูกจ้างนะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะบอกว่ามันค่อนข้างแล้วมันก็เลยขายกันเองไงคือเอาญาติโกโหติกาของเซนี่แหละมาซื้อนะก็จะเป็นคนจากฝั่งเมืองจีนเนี่ยมาซื้อกันซะเยอะนะแต่ก็ไม่ได้มาอยู่ไงเขาบอกว่าเนี่ยมีบางคนด้วยนะที่อยากจะเป็น senior manager คือ manager มันก็มี manager ใช่อยากจะเป็น senior manager เนี่ยก็มีคนประเภทนั้นเนี่ยเอาเงินทั้งหมดของตัวเองมาถมซื้อที่นี่หมดเลย ซื้อไปหลายห้องซื้อแบบเต็มเลยกะเก็งกำไรนะครับ I know some people they join put their stake there นะครับก็ fast track นะฮะได้ทางลัดนะโดนโปรโมททางลัดพอเรามาซื้อของบริษัทเยอะบริษัทก็โปรโมทให้เป็น senior manager นะ become senior manager แบบนั้นเลยนะก็ not just stuck นะฮะแล้วหลังจากนั้นมันก็ไปต่อไม่ได้นะตอนนี้ก็เริ่มมีคนผมรู้จักหลายคนเลยที่รู้สึกเสียใจมากๆที่เอาตังค์มาลงที่นี่นะครับแล้วก็ค้างเติ่งอยู่มันทำอะไรไม่ได้เลยนะเหมือนจ่ายตังค์ไปก็สูญไปตัวเองก็ไม่ได้มาอยู่นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าทำอะไรต้องนิดนึงนะศึกษาให้ดีนะบางทีเราก็ทำตามกระแสมากเกินไปก็ไม่ดีนะฮะมีหุ้นหลายๆตัวเนี่ยบางทีลงทุนก็ตามกระแสอย่างเดียวแล้วตามกระแสเนี่ยก็โดนมานักต่อนักแล้วนะฮะโอเคก็ให้ความรู้กันแบบนี้ทุกๆวันแล้วกันเพื่อจะได้ตามกันทันนะฮะ